อ้าวสวัสดียามมื้อแลงครับพี่น้องครับ จนค่ำแล้วบ่ทันแล้วอยู่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดไปมื้อนี้ซอยกันหลายคนหลายทั้งเชฟใหม่พาลูกพาเมียมาสนั่นสะเนืองบาดนี้เอ้า โอ้ยกำลังล้างเห็ดละโงกอยู่ครับพี่น้องทั้งนี้ครับผม เอา สนอกสนใจก็สั่งมาคือว่านั่นล่ะพี่น้องเบอร์โทรอยู่ใต้คลิป add ไลน์มาเลยนะครับอันนี้เห็ดละโงกนะพี่น้องเด้อล้างเอาแบบเอาขี้ดินออกให้ปัดเลยพี่น้องไว้มันแหย่พุ่นละไป
แซ่บกระดอแล้วนี่
โอนเอา ลึกเข้าไปย่ายไหมเจ้าพี่
น้อย
เนี่ยครับขัดออกแล้วมันจะเป็นสีจังสีครับพี่น้อง
บ่ต้องห่วงบ่ต้องห่วง
แต่ว่าลวกแล้วมันสีเหลืองอย่าหายไปเด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตบอกพี่น้องแน่สีเหลืองมันสิหายเด้อยามมันถึงน้ำห้อน
เออ มันก็ออกแล้วเนาะ
นะครับ
มันสุกเลย
นี่ เห็ดละโงกนะครับกำลังล้างให้พี่น้องสำหรับท่านที่สั่งทางไกลนะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นเห็ดเผาะครับพี่น้องเห็ดเผาะก็กำลังต้มอยู่ครับ ทานกระห้อนบ่ถือใจคนดอกค่ำแล้ว เห็ดเผาะนี่ ได้มา10 โลพี่น้องจำนวนจำกัดเด้อพี่น้องเด้อ
อีกลงนะโอ้ยทานสิเบิด
10 โลครับโลละ600นะครับพี่น้องครับเอาบ่เป็นหยังดอกให้มันเดือดขึ้นมาเรื่อยๆ เห็ดละโงกใน350ครับพี่น้องพร้อมส่งเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เห็ดไข่ตูมแล้วก็เห็ดปวกเห็ดเรียบร้อยแล้วไปแช่ตู้ไว้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังล้างต่อเพิ่มเติมกับมีเห็ดละโงกกับเห็ดเผาะนะครับ โอ้ย ว่าแม่นอัน ทีมงานข่อย รถอหย่างเนาะมาเอาเห็ดว่า <coughs> คนน่ะ ซากับเทียบแล้วพี่น้องเอ้ย <coughs>
ตั้งกับพ่อไม่นั่งเนาะ
ใส่ตังเจ้าเอาไม่เล่าในตังไม่เล่าในตังอะไรคือตัง อันนี้เห็ดผึ้งข้าวที่เพิ่นสั่งนะครับ เห็ดผึ้งเขาเห็ดผึ้งเขาตัวนี้นะครับเพิ่นสั่งอันนี้พิเศษ นะครับสิส่งให้เพิ่นทั้ง ไกลคือกันนะครับพี่น้องครับนี่ อันนี้ ล่างแล้วครับแต่ว่าหางบ่ท่านได้ลงหม้อนะครับมันล้นหม้อแล้ว อันนี้ก็เห็ด เผาะ นะครับ นี่นะครับเห็ดเผาะมาใหม่ๆคือกันนะครับพี่น้องนะตัวนี้ลงหม้อแล้วครับเตรียมหม้อหม้อกุก
อยู่หันโดนกับ
นะครับ
ทุ่มก็บ่เลย
เบิ่งทางผลกำลังขนมาอีกพี่น้องครับมา โอ้ยแม่ยายอ้วกะมาบ่นี่อย่าลืมเด้อมื้ออื่นนั่นเด้อมากินแกงเห็ดเด้อนี่ล่ะตัวอันพากันล่างไว้นี่ล่ะ มื้ออื่นสิแกงสู่ผู้เฒ่านะครับสิฉลองโล ครับพี่น้องได้โลมาแล้วนะครับโล YouTube โล YouTube นะครับเป็นโลเงินพี่น้องครับได้โลมาแล้วก็เลยว่าสิเลี้ยง ผู้เฒ่าเลี้ยงไทบ้านนี่แหละนะครับคือว่าง่ายๆว่าเลี้ยงศาลากลางบ้านนะครับเห็ดละโงกหม้อใหญ่ นะครับจานร้อยสั่งมา20 โลนะครับสิเลี้ยงผู้เฒ่าเลี้ยงคนในบ้านนะครับ ก็คือว่า เป็นการฉลองโลไปนำในโตนะครับ เห็ดละโงกนี่แหละนะครับอาหารอีสานบ้านเฮาที่แรกว่าสิเฮ็ดข้าวปุ้นขนมจีนน้ำยา นะครับผู้เฒ่าว่าเคยกินดูแล้วจะกินแกงเห็ดละโงกจานลอยก็เลยจัดให้นะครับสิเอาแกงเห็ดละโงกนี่ละมื้ออื่นถ้าเสียคลิปสู่เบิ่งดอกพี่น้องนะครับ เสียคลิปสู่เบิ่งนะครับมื้ออื่นสำหรับท่านที่ ถามมาก็มีว่าจารย์หลอยได้โล่ละบ่ครบแสนซับ นะครับครบแสนคนติดตามจารย์หลอยได้โล่แล้วเด้อครับเด้อมื้ออื่นจังสิฉลองโล่นะครับมื้อนี้พากันล้างเห็ดซะก่อน นะครับเอา เห็ดละโงกเหลืองละโงกขาวผสมผสานกันไป ขั้นตอนนี้ก็กำลังล้างนะครับแล้วก็สิลวกนะครับ ใส่ อันแช่น้ำเกลือไว้ซะก่อนเพื่อสิล้างขี้ดินออกนี่คือจังตัวนี้นะครับพี่น้องครับเนี่ย
เกลือใส่จักหน่อย
เพราะว่าขี้ดินเนี่ยมันสิล้างยากในจักหน่อยนะครับ เฮาก็ต้องเอาเกลือ ล้างน้ำเกลือนะครับบัดนี้เฮาก็ไปล้างน้ำเปล่า ล้างน้ำเปล่าแล้วเฮาก็ไปต้ม นะครับพอไปต้มแล้วเฮาจังมาให้มันเย็นแล้วเฮาจังสิได้แพ็คใส่ถุง นะครับแล้วก็สั่งกิโลให้พี่น้องนะครับส่งทางไกลยามส่งเฮาก็ใส่กล่องโฟม อัดน้ำแข็งนะครับใส่กล่องโฟมไปเลยนะครับนี่นะครับ
น่าจะขี่รถไว้
อันนี้คือล้างแล้วสิเป็นลักษณะนี้พี่น้องครับนี่อู้ดอกนี่คือใหญ่ ปิ้งตำเด้เนี่ยเนาะ ปิ้งตำเสียบในดอกใหญ่พี่น้องครับนี่
นั่งผิดหม้องแล้ว
อุ้ยเป็นหยังคือว่านั่งผิดหมดกระสอบทาน
มันฮ้อนเตา
ไปเอ้ยกระสอบทานออกเมียงแม่เมียงฮ้อนแล้ว
ย่อเตาไปพุ่น
เชฟไหม
พุ่นย่อเตาไปหา
ย่อเตาหนีจากเมียงไหม
ลูกกูตี้โยงก็กินบาน
เออเอาแล้วแต่ลูกเจ้า ปล่อยมันอยู่ผลละเด็กน้อยนั่น อันนี้บ่ทันล้างนะครับนี่ยังเป็น มีขี้ดินอยู่นะครับคันล้างแล้วสิเป็นลักษณะนี้นะครับยายไหมเราว่าเราสิไปลวก ไปอูไปอันนี้ ไปต้มให้พี่น้องตัวนี้ก็บ่ทันแล้วปานใดดอก การล้างเฮาก็สิเอาสกอตไบรท์นี่ครับพี่น้องนี่ครับสกอตไบรท์นี่
ใจสิกิน
สกอตไบรท์สกอตไบรท์นี่ก็เฮาก็
เธอเอาแต่แม่นั่งไหม
เอาสกอตไบรท์ใหม่เด้อบ่แม่นสกอตไบรท์สิล้างจานแล้วเด้สกอตไบรท์ใหม่ๆนี่ล่ะเอามาขูดขูดขี้ดินซื่อๆดอกพี่น้อง นะครับ เพราะว่า คันเฮาเอามือฮุกมันสิออกยากแหน่จักหน่อยนะครับนี่ขี้ดำๆมันนี่ นะครับ
โอ้ยแกงใหม่ๆเด้
โอ้ยพุ่นน่ะเพิ่นเสอะลงไปเอา โอ้หลายขั้นตอนพี่น้องเพื่อสิแล้วนะครับ
โอ้ย
บ่คือพี่น้องเอาไปเฮ็ดเองเอาไปเฮ็ดเองนี่สิเป็นจังซี่บ่ลางคนเพิ่นก็ล้างบ่เป็นเฮาก็เลยเอา ล้างให้ไปเลยนะครับ แต่ว่าล้างไปก็หลายน้ำอยู่ดอก3-4น้ำแล้วล่ะ นี่บ่ทันได้ลวกเด้อพี่น้องแค่ล้างซื่อๆเด้นี่ ล้างแล้วสิไปลวกอีกได้บาดนี่ นะครับ โอ้อยู่อันพุ่นก็ยังอีกพุ่นน่ะ อยู่ตั้งแค่พุ่นก็ยังพุ่นน่ะ อยู่นี่ก็ซี่กะละมังล่ะพี่น้องเอ้ย
เบิ่งนี่ได้ไหม
เอา
ไหม
จัดจัดจัด
ตัวนี้ให้ต้นเชอะแล้วเอาไปไว้ลวกน่ะนะโอ้ยเท่เนี่ยไรมันจืดเนาะนะ
เอาให้กระโดดสองเลยน้อง บ่เกี่ยวเด้อพี่น้องครับ
ตัวมันร้อน
ผมบ่เกี่ยวเด้อพี่น้องเด้อเขาเจ้าให้กันเอาโลด <laughs> ผมมีหน้าที่ทายอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย
เออ นั่นแหละ
มีหน้าที่ไทยพี่น้องเบิ่ง
เอาข้างแล้วได้หมอว่ามันห่อนว่ามันบีบกระปุ่นแล้วโลดแต่สิเว้าว่าผม
นะครับ โอนปานบุญยังวะ ปานบุญปานบุญพี่น้องเอ้ย เพราะไปผู้เฒ่าบ่ว่าง นะครับเฮ็ดไปละพอได้ค่านมลูกนมหลานเพิ่น ลูกหลานก็หลายแตกเซลๆจักแม่นหยังแหน่แต่ละมื้อนี่ เฮ็ดไปซะละพี่น้องเอ้ย
แบบลง
พอได้ค่ากับข้าวกับน้ำผู้เฒ่าพอได้ค่านมลูกนมหลานเพิ่นว่า
ไปมันแดด
ผู้ลางคนก็ว่าพอได้ค่าหมูกระทะก็มี <laughs> เมียบอกใหม่ <laughs> เมียบอกเชฟใหม่ว่าพอได้ค่าหมูกระทะในเด้อค่าล่างว่าซั่น <laughs> เอา
เก้าเด้อ
เว้านัวหัวมวนกันไปน้ำพี่น้องนะครับเดี๋ยวมื้ออื่นเสียคลิปสู่เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับ คลิปสลองโลแสนซับของจารย์หลอยนะครับโลเพิ่นส่งมาฮอดแล้วของโล YouTube
เฮ้ยลงมาไหม
นะครับบาดนี้ก็ สิแกงเห็ดนี่ละสู่ผู้เฒ่าสู่ไทบ้านเฮากินศาลากลางบ้านก็อยู่นี่ละพี่น้องนี่ละนะครับนี่ศาลากลางบ้าน นะครับแกงหม้อใหญ่ๆโลด มันจังสิเป็นตะเบิง ผู้ใดเขาเจ้าก็เฮ็ดแต่ข้าวปุ้นเลี้ยงผู้เฒ่าข้าวปุ้น โน่นนี่นั่น ก็เลยว่าสิเอาข้าวปุ้นขนมจีนน้ำยาเพิ่นก็เลยว่าห่วย จารย์หลอยขายเห็ดปวกโอ้จารย์หลอยขายเห็ดละโงกเอาเห็ดละโงกนี่มาแกงให้ผู้เฒ่ากินว่าซั่น ก็เลยได้เอาเจตนารมณ์ของผู้เฒ่าเลยนะครับผู้เฒ่าเพิ่นก็อยากกินแกงเห็ดละโงกนำล่ะ นะครับก็เลยสั่งมา20กิโลนะครับ แกงมื้ออื่นหม้อใหญ่ๆพี่น้องครับเดี๋ยวเจ้านายถ่าเบิ่งคลิปมื้ออื่นนะครับแต่มื้อนี้ขออนุญาตลงคลิปให้พี่น้องเพื่อเพิ่นอยากสั่งจองมานะครับนั่นก็คือเห็ดละโงกเห็ดปวกเห็ดไข่เห็ดเพาะนะครับตอนนี้จารย์หลอยเอามามี4เห็ด แต่ว่าเห็ดเผิ่งนี่คือเพิ่นสั่งมาต่างหากไม่ได้เกี่ยวนะครับอันนี้คือเพิ่นเอาแล้ว นะครับส่วนเห็ดเพาะนะครับยังสั่งมาได้เพิ่มเติมนะครับเห็ดละโงกก็สั่งมาได้เพิ่มเติม เห็ดไข่เห็ดปวก นะครับมี4เห็ดนะครับตอนนี้นะครับผมนะ โอ้ย เหงื่อแตกเหงื่อเตียนคือกันพี่น้องเอ้ยเพื่อเสียแล้วไปตลาดเบิดมือครับกลับมาก็เอามาล้างอีกจนค่ำเลยพี่น้อง จนฮอด2 ทุ่ม 3 ทุ่มก็บ่แล้วลงมือก็ดี นะครับกับเพื่อพี่เพื่อน้องเฮานี่ล่ะผู้อยู่ทางไกลนะครับผู้ลางคนเพิ่นก็โอ้ยคือแพงแท้ผู้ลางคนเพิ่นก็พอซื้ออยู่เอาก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่คนลางเทื่อเพิ่นก็ อาจสิเคยซื้อทั้งอื่นอาจสิถือกว่านี้ก็ได้หรือสิแพงกว่านี้ก็ได้คือจังอ้ายไส้ทั้งชลบุรีก็ทักมาว่าอยู่พุ่นมันแพงอยู่ นะครับโลละ400 500ก็มีนะครับจานร้อยก็ขาย350นะครับล้างให้พร้อมลวกให้พร้อม นะครับฟิตอันใส่ถังใส่กล่องโฟมส่งนะครับ350นะครับสำหรับเห็ด ละโงกนะครับเห็ดปวกกะ ช่วงนี้กะ400ครับเห็ดปวกล้างให้แล้วลวกให้แล้วนะครับส่วนเห็ดเพาะเนี่ยมันหายากพี่น้อง นะครับเห็ดเพาะใน600เด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตบาทค่ำนะครับโลละ600 ส่วนเห็ดไข่นั้นเห็ดไข่จูม450นะครับเอาบอกราคาพี่น้องนำเลยเพราะว่าไอ้ไส้มันทักมาว่างหันจารย์หลอยถ่ายคลิปบอกราคานำเนี่ยก็เลยได้ โปรโมทราคาไปนำเลยนะครับพี่น้องครับเอาโอเค นะจะได้กับฝากพี่น้องแฟนคลับ FC เฮาครับ ทักทายเข้ามาจากได้อันใดนะครับ แล้วจารย์หลอยจะส่งให้นะครับถึงหน้าบ้านเลยนะครับเนาะ อัดใส่กล่องโฟมน้ำแข็งโปะไปเลยนะครับพี่น้อง พี่ยังกองอีกกองหนึ่งบ่ทันได้ล้างนะครับเปีย โอ้ย เอาเห็ดมาบ่แม่นเกือบ100 โลเด้พี่น้องมานี่ นะครับซื้อเห็ดมาเกือบ 20,000 กว่าบาท นะครับซ้ำซื้องัวตัวหนึ่งหมดละพี่น้อง <laughs> ซื้อเห็ดพวกนี้ซ้ำซื้องัวตัวหนึ่งเฮากับเพื่อพี่เพื่อน้องเฮานั่นล่ะนะครับผู้ลางคนเพิ่นสั่งมาเฮากะ ได้จัดให้เพิ่นได้ทันนะครับใครกว่าเฮาสิไปเที่ยวซื้อแต่อยู่ในตลาดมาเฮ็ดบ่ทันเพิ่นนะครับ เนาะเอาโอเคครับพี่น้องคลิปนี้เอาซ้ำนี่ก็แล้วกันครับพี่น้องครับแน่พญานางมาแล้วมื้ออื่นเด้อยายเด้อกินแกงเห็ดศาลากลางบ้านเด้อ เดี๋ยวอย่าลืมเด้อมื้ออื่นเด้อ ตุ้มโฮมกันอยู่ศาลากลางบ้านเด้อ <laughs> คือเป็นตะเมื่อยแท้
เมื่อยตัว
<laughs> เมื่อยตัวว่าซั่นว่าเอ้าโอเคพี่น้องครับคลิปนี้เอาซ้ำนี่มื้ออื่นจะได้สิแกงเห็ดสู่ผู้เฒ่าสู่พี่น้องบ้านเฮาครับ20 โลจานร้อยสั่งมาเรียบร้อยครับมื้ออื่นครับจวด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 